ค่ะก็ วันนี้นะคะมีปฏิทินเศรษฐกิจนะคะมีตัวเลขที่ น่าติดตาม ประจำวันพฤหัสอยู่แล้วนะคะก็คือตัวเลข จำนวนผู้ขอยื่นรับสวัสดิการว่างงานของ USD นะคะก็คือสหรัฐตอนประมาณ 1 ทุ่มครึ่งแล้วก็ จริงๆวันนี้ทั้งวันนะคะก็มีตัวเลขของ ทาง ยุโรปนะคะเกี่ยวกับดัชนีความเชื่อมั่นต่างๆของกลุ่มประเทศ ใน ยูโรโซนเนี่ยค่ะก็ จะมีตัวเลขออกมาทั้งวันเลยในช่วงบ่ายนะคะก็กลุ่มสมาชิกสหภาพยุโรปอะค่ะว่า เขาจะออกตัวเลขความเชื่อมั่นต่างๆภายในประเทศเขานะคะส่วน 4 ทุ่ม ก็จะมี ตัวเลขสินค้าคงคลังน้ำมันดิบของทางสหรัฐก็จะ มาติดตามกันด้วยนะคะระหว่าง 1 ทุ่ม 1 ทุ่มครึ่งกับตัว 4 ทุ่มนะคะว่า ตัวเลขจะออกมาเป็นยังไงนะคะ ค่ะมา เริ่มกันที่ ข่าวนะคะข่าวแรก จริงๆเมื่อวาน ไม่มีข่าวที่มันเป็นตัวเลข ที่มันจะส่งผลกับ คู่เงินในตลาด Forex เท่าไหร่นะคะแต่จะมีแต่ตัวข่าวนอกตารางที่เมื่อวานมีผลกระทบทำให้ ค่าเงินหรือสกุลเงินหนึ่งเนี่ย เห็นได้ชัดเลยว่ามีการแข็งค่าขึ้นมานะคะก็คือ ในส่วนของข่าวเรื่อง สหภาพยุโรปนะคะยูโร ก็คือเนื้อหาข่าวนะคะ สกุลเงินยูโรเนี่ยแข็งค่าขึ้นนะคะเมื่อเทียบกับค่าเงินดอลลาร์และเยน ขานรับกับข้อเสนอของคณะกรรมาธิการยุโรปนะคะในการจัดตั้งกองทุนฟื้นฟูวงเงิน750 พันล้านยูโรนะคะ โดยที่เงินจำนวนนี้เนี่ยมาจากการกู้ยืมของตลาดการเงินและ เบิกจ่ายให้แก่สมาชิกสหภาพยุโรปจำนวน 27 ประเทศนะคะที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 โดย เงินจำนวน 2 ใน 3 ของ 750 พันล้านเนี่ย จะนำไปใช้ เพื่อให้การสนับสนุนเศรษฐกิจในรูปแบบของเงินช่วยเหลือ ส่วนที่เหลืออีก 1 ใน 3 เนี่ยจะนำไปใช้ในลักษณะของเงินกู้ยืมนะคะ ซึ่ง จำนวนประชากรในสหภาพยุโรปทั้งหมดเนี่ยก็มีมากกว่า 450 ล้านคน แล้วแต่ละประเทศเนี่ยก็มีปัญหาทางเศรษฐกิจที่แตกต่างกันมากมากเกินไปนะคะ เพราะว่า แต่ละประเทศในสหภาพยุโรปเนี่ยก็จะได้รับผลกระทบจาก ไวรัสโคโรนาที่แตกต่างกันออกไปนะคะ แต่ว่า ในตัวของเงื่อนไขหรือว่า แผนต่างๆก็คือยังไม่ได้ลงตัวมากนักนะคะ ก็เลยยังมีความขัดแย้งกันเกี่ยวกับ ข้อกำหนดเกี่ยวกับเงื่อนไขในการที่จะ ในประเทศที่จะแบบว่าได้รับความช่วยเหลือจากมาตรการหรือกองทุนนี้นะคะ ก็ แต่ว่าก็มีการประเมินเบื้องต้นแล้วว่า ประเทศอิตาลีกับสเปนเนี่ยถือว่าเป็นประเทศที่ได้รับผลกระทบจาก ตัวการแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนารุนแรงที่สุด เลย อาจจะได้รับการสนับสนุนนะคะในรูปแบบของ เงินช่วยเหลือหรือ เงินช่วยเหลือแล้วก็เงินกู้ยืมเนี่ยประมาณ313พันล้านยูโรแต่ก็ต้องมาดูกันต่อไปนะคะว่า ตัวมาตรการเนี้ย จะออกมาให้ใช้ได้เมื่อไหร่แต่หลังจากที่มีข่าวออกมาแล้วเมื่อวานเนี้ยก็ทำให้ค่าเงินยูโรเนี่ยแข็งค่าขึ้นมานะคะเพราะ ทางนักลงทุนเองก็อาจจะเชื่อว่า ตัวมาตรการเนี้ยจะช่วยให้เศรษฐกิจของเขาอ่ะคือ โอเคขึ้นนะคะแบบว่า ประเทศที่ได้รับปัญหาก็อาจจะได้รับเงินมาช่วยทางเศรษฐกิจบ้านของ ทางบ้านของเขานะคะ ส่วนข่าวที่สองนะคะก็คือ เมื่อคืนนี้นะคะนาย ไมค์ปอมปิโอเนี่ยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของสหรัฐนะคะก็ได้ออกมาแถลงการนะคะว่าสหรัฐเนี่ยจะถือว่าฮ่องกงไม่มีอิสรภาพในการปกครองตนเองจากประเทศจีนอีกต่อไป ซึ่ง และสหรัฐเนี่ยก็จะ ไม่สามารถปฏิบัติกับฮ่องกงได้แบบเดิมอีกต่อไปแล้วนะคะ ทำให้การดำเนินการมาตรการต่างๆของสหรัฐอย่างเช่นมาตรการด้านวีซ่าที่เข้มงวดขึ้น การอายัดทรัพย์สินของเจ้าหน้าที่ระดับสูงรวมถึงการเก็บภาษีทางการค้ากับ ฮ่องกงก็อาจจะมีมาหลังจากนี้นะคะ ก็ แทรกนิดนึงนะคะว่า ตอนนี้ฮ่องกงเนี่ยเขาก็ได้ ประท้วงกันอยู่นะคะ การประท้วงของฮ่องกงที่มีอยู่ตอนนี้เนื่องจากจีนนะคะได้เสนอกฎหมายความมั่นคงแห่งชาติฉบับใหม่นะคะซึ่งมีเนื้อหาว่า ห้ามชาวฮ่องกงเนี่ยประท้วงและชุมนุมเพื่อตอบโต้ ทางรัฐบาลจีนนะคะในช่วงปีที่แล้ว โดยเนื้อหาของตัว กฎหมายความมั่นคงเนี่ยเขาก็มีเนื้อหาว่า ห้ามการแบ่งแยกดินแดนแล้วก็การแทรกแซงของต่างชาตินะคะรวมไปถึงการก่อการร้ายหรือการ โค่นล้มรัฐบาลจีนทำให้เกิดความกังวลว่าจีนอันนี้คือความกังวลของฮ่องกงนะคะว่าจีนอาจจะมารวบอำนาจฮ่องกงผ่านการออกกฎหมาย ที่ออกกฎหมายต่างๆมานะคะ ซึ่งประเทศฮ่องกงเนี่ยถือว่าเป็นประเทศที่มี เสรีภาพมากที่สุดของจีนนะคะแล้วก็ มีศูนย์กลางการเงินเป็นศูนย์กลางการเงินของโลกอีกประเทศหนึ่งด้วยนะคะ เท้าความกัน ก่อนหน้าที่จะมีการประท้วงเกิดขึ้นนะคะก็คือในปี 2540 เนี่ยสหราชอาณาจักรส่งมอบประเทศฮ่องกงให้กับจีนเพราะว่าตัวเองเนี่ยหมดสัญญาเช่าพื้นที่นะคะ และจีนก็เคยให้สัญญา ว่าทางจีนเองจะไม่เข้ามายุ่งหรือก้าวก่ายทางฮ่องกง หรือว่ากิจการภายในของประเทศฮ่องกงมากนะคะ แต่ ระยะเวลาก็ผ่านมาได้50ปีหลังจากนั้นเนี่ยจีนเขาก็พยายามลดลิดรอนเสรีภาพของทางฮ่องกงมาโดยตลอด นะคะเลยทำให้ฮ่องกงเนี่ยออกมาประท้วงเมื่อปีที่แล้วนะคะ แล้วก็ย้อนกลับมานะคะก็ นาย หลังจากที่ นายไมค์ปอมปิโอเนี่ยได้ออกมาแถลง ว่า ตัวเองจะ ไม่ถือว่าสหรัฐ คือจะไม่ปฏิบัติกับทางฮ่องกงแบบเดิมอีกเนี่ยก็ส่งผลให้ อาจจะส่งผลกระทบต่อสิทธิพิเศษนะคะทางการค้าของฮ่องกงก็คือปกติเนี่ยฮ่องกงเขาจะได้รับการยกเว้นภาษีสินค้าส่งออกไปยังสหรัฐ แต่ว่า รัฐบาลสหรัฐเนี่ย ยังคงเก็บภาษี กับทางจีนอยู่ซึ่งผลก็เนื่องมาจากสงครามการค้าระหว่างจีนกับสหรัฐนั่นเองนะคะ แต่ทางนาย เสี่ยวลี่เจียนนะคะก็โฆษกกระทรวงการต่างประเทศของจีนเนี่ยเขาก็ได้ออกมาตอบโต้สหรัฐแล้วนะคะว่า พร้อมที่จะทำการตอบโต้หากต่างชาติเข้ามาแทรกแซง เรื่องภายในประเทศเขานะคะซึ่งคิดว่าต่างชาติที่เขาพูดถึงมันก็น่าจะมีแค่สหรัฐนะคะที่ ก็ยังคือสหรัฐทรัมป์เองเนี่ยเขาก็มีประเด็น คือเขาจับทุกประเด็นของจีนมาทำให้ มีเรื่อง สงครามกันอยู่ณตอนนี้นะคะเพราะว่าเขาก็ อย่างที่ทุกท่านรู้กันอยู่นะคะก็ทรัมป์ก็จะ ต้อง เลือกตั้งเนาะใน ปีนี้นะคะ เขาก็จะหยิบทุกประเด็นที่เกิดขึ้นกับประเทศจีนเนี่ยมาเป็นเรื่องที่ มีผลกระทบกันกระทบกระทั่งกันนะคะ ก็ ซึ่งหลังจากที่ทางคุณไม้เนี่ยได้ออกมานะคะก็ทำให้นักลงทุนเนี่ยกลับเข้ามาซื้อทองกันอีกครั้งหนึ่งนะคะก็จะเห็นได้ว่าเมื่อคืนนี้ทองดีดตัวกลับขึ้นมานะคะแล้วก็ ส่งผล ในส่วนของ ค่าเงินออสเตรเลียและนิวซีแลนด์ก็อ่อนค่าลงนะคะเนื่องจากข่าวทาง ของฝั่งประเทศจีนเองนะคะก็เลยทำให้ ตัวเงินค่าเงินออสเตรเลียและนิวซีแลนด์เนี่ยก็อ่อนค่าลงค่ะ ซึ่งนี่ก็อาจจะเป็นถ้าเกิดว่าทางสหรัฐกับจีนเนี่ยยังมีปัญหา ทะเลาะกัน หรือว่า มี เรื่องที่จะต้อง ตอบโต้กันอยู่อย่างนี้นะคะก็อาจจะส่งผลให้ทองคำอาจจะกลับขึ้นมา แข็งค่าขึ้นอีกทีนึงก็ได้ค่ะ ข่าวของหนูก็ มีประมาณนี้ค่ะ
โอเคครับผมซ้ำกันเยอะเหมือนกันครับ <laughs> โอเคงั้นเดี๋ยวผมเริ่มต้นของผมต่อเลยแล้วกันนะครับผม ก็ต้องอัปเดตก่อนนะครับว่าเมื่อวานนี้มีข่าวสำคัญ2ข่าวนะครับผมที่เกิดขึ้นแล้วทำให้เกิดความผันผวนในตลาด Forex นะครับผมข่าวแรกก็จะเป็นข่าวเรื่องของทางยูโรโซนนะครับผม ได้ประกาศและยอมรับแล้วว่ามีการประกาศวงเงินในการช่วยเหลือ เกี่ยวกับกู้ช่วงเวลาโคโรนาไวรัสนะครับผมก็วงเงินอยู่ทั้งหมด 750,000 ล้านยูโรนะครับผม ถ้ายังมองไม่ออกว่ามันเยอะขนาดไหน750พันล้านก็ 750,000 ล้านเนาะถ้ายังมองไม่ออกว่าเยอะขนาดไหนพอไปเป็นเงินไทยแล้วจะประมาณ16ล้านล้านบาทครับผมวงเงินที่เขาออกมาช่วยเหลือใน EU ตอนนี้นะครับผมถือว่าเป็นวงเงินที่เยอะมากๆเลยนะครับผมโดยสื่อของทางเยอรมันนะครับได้ไปมีการแจกแจงรายละเอียดนะครับผมว่า วงเงิน750ทั้งหมดเนี่ย500เนี่ยจะเป็นวงเงินที่เขาให้เลยส่วน250เนี่ยเป็นวงเงินเผื่อให้ใช้สำหรับการกู้ยืมนะครับผมซึ่งตรงนี้ผมเองก็ยัง ซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวที่สร้างความตกใจให้กับคู่เงิน EU เหมือนกันนะครับผมตระกูลยูโรเมื่อวานเนี่ยก็มีการวิ่งกันปุกปักปุกปักปุกปักกันเลยนะครับผมดีดกันเป็นกุ้งเลยนะครับแหม่ผมชอบจริง ก็นี่คือข่าวแรกนะครับผมสำหรับเมื่อวานข่าวที่2นะครับก็เป็นข่าวที่กระทบกับเทรดเดอร์ที่เทรดค่าเงินออสเตรเลียดอลลาร์โดยตรงนะครับคือมีข่าวว่าทางจีนเนี่ยประกาศจะเริ่มเข้มงวดในการนำเข้าถ่านเอาไว้ใช้สำหรับโรงเครื่องจักรไอน้ำหรือโรงไฟฟ้านะครับผมมากยิ่งขึ้นนะครับ ส่งผลให้ออสเตรเลียครับผมซึ่งเป็นผู้ส่งออกถ่านหินรายใหญ่ให้กับจีนนะครับผมเกิดปัญหากับคู่เงินตัวเองเต็มๆเลยนะเดี๋ยวผมจะมีการสลับหน้าจอไปที่กราฟให้ดูนะครับผมว่าเหตุการณ์โง่เนี่ยมันเกิดขึ้นยังไงแล้วทำยังไงต่อนะครับผม การที่จีนออกมาประกาศแบบนี้เนี่ยเขาต้องเจตนาของจีนก็คือเขาต้องการที่จะแก้ปัญหาเรื่องของการขาดดุลการค้าของเขานั่นแหละนะถ้าให้ผมเดานะแต่ทั้งหมดทั้งมวลแล้วสิ่งที่ทำก็คือเขาพยายามเริ่มต้นที่จะ ลดการนำเข้าถ่านหินจากออสเตรเลียลงครับผมแล้วหันมาใช้ถ่านหินในประเทศของตัวเองมากขึ้น ก็แทนที่เราจะต้องเสียเงินให้กับต่างประเทศนะครับแล้วก็เสียเงินให้กับคนในประเทศด้วยกันเองนะครับผมมันทำให้เศรษฐกิจเดินหน้าต่อไปได้นะครับแถลงการณ์อันนี้นะครับผมส่งผลให้ค่าเงินออสเตรเลียดอลลาร์นะครับผมทิ้งดิ่งเลยนะครับเมื่อวานและมีตัวเลขตัวเลขหนึ่งที่มีการประกาศนะครับก็คือการตัวเลขส่งออก thermal coal นะครับผมหรือถ่านหินที่ใช้ในการผลิตไฟฟ้า นะครับผมออสเตรเลียเนี่ยตัวเลขส่งออก ลดลง 41% นะครับผมเมื่อเทียบกับสัปดาห์ก่อนหน้านะครับ ก็ส่งผลให้อย่างค่อนข้างรุนแรงเลยเหมือนกันนะก็จะเป็นข่าวเมื่อวาน2ข่าวนะครับผมที่เกิดขึ้นก็มีข่าวเรื่องของ ทางยูโรอนุมัติวงเงินในการกอบกู้วิกฤตนะครับ Recovery Fund Corona Virus นะครับแล้วก็จะเป็นข่าวเรื่องของออสเตรเลียนะครับผมโดนแบนถ่านหินนะครับยังไม่เชิงโดนแบนหรอกเรียกว่าโดนจำกัดดีกว่าจากที่เคยส่งออกได้เต็มที่ก็กลายเป็นว่าส่งออกได้น้อยลงนะครับอันนี้คือเป็นข่าวเมื่อวานนะครับผมส่วนข่าวที่ต้องติดตามเมื่อวานต้องติดตามวันนี้นะครับอย่างที่น้องกิ๊กแจ้งไปนะครับมันจะมีตัวเลข 3-4 ตัวนะครับผมที่ต้องติดตามอยู่แล้วในวันพฤหัสนะตัวเลขตัวแรกก็เป็น jobless claim นะครับผมเห็นน้องกิ๊กเล่าไปแล้วนะผมจะเปิดกราฟให้ดูนะครับว่า jobless claim ในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยหน้าตามันเกิดอะไรขึ้นก็ต้องบอกว่าช่วงวิกฤตโควิดเนี่ยเขาได้สร้างสถิติไปแล้วทำให้มีตัวเลขผู้เข้ามาขอใช้สวัสดิการคนว่างงานเนี่ยหรือการที่เขามาแบบว่าพูดว่าไงดีล่ะอารมณ์เหมือนว่าไปขอเงินจากทางไม่ใช่ขอเงินไปรับเงินสนับสนุนจากทางรัฐบาลสำหรับคนที่ตกงานนะครับผม ก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่แท่งพีคขึ้นมามากเลยนะครับ3ล้านตำแหน่ง6ล้านตำแหน่งตอนนี้ก็เริ่มลดลงแล้วนะแต่ก็ยังไม่ได้ปฏิเสธนะครับผมว่าคนก็ยังมีความต้องการในการขอสวัสดิการรอบนี้อยู่นะครับคาดการรอบนี้นะครับว่าจะมีผู้มาขอใช้สิทธิ์ตรงนี้2,100,000ตำแหน่งนะครับผมก็ยังเยอะอยู่นะแต่คาดการณ์ว่าจะน้อยลงกว่ารอบที่ผ่านๆมานะครับดูจากกราฟแท่งนะครับ ตัวเลขที่2ครับผมที่ต้องติดตามวันนี้นะครับจะเป็นตัวเลขของ pending home sale ครับหรือตัวเลขเกี่ยวกับยอดขายบ้านครับผมคือตัวเลขนี้เนี่ยมันจะต่างกับยอดขายบ้านจริงๆตรงที่ว่า ตัวเลขนี้จะเป็นตัวเลขที่เขาสรุปรวบรวมจากการที่มีคนเซ็นสัญญาซื้อบ้านครับผม ซึ่งเวลาที่เราเซ็นสัญญาซื้อบ้านมันจะต้องใช้เวลาเนาะในการส่งมอบในการทำอะไรต่างๆดังนั้นเขาจะสรุปมาให้ดูครับว่าตอนนี้ที่มีคนเซ็นสัญญาจะซื้อบ้านเนี่ยมีจำนวนเท่าไหร่ซึ่งคาดการณ์กันว่าก็จะยังลดลงอยู่นะครับผมรอบที่แล้วเนี่ยตกไป 20% นะครับรอบนี้คาดว่าจะลดลงไปอีก 15% นะครับผมและตัวเลขสุดท้ายนะครับที่ทางเทรดเดอร์น้ำมันเฝ้ารอคอยนะครับผมเป็นตัวเลขที่ ไม่ได้ขึ้นเป็นขาวแดงนะแต่ถ้าใครที่เทรดน้ำมันนะครับผมตัวเลขนี้จะเป็นตัวเลขที่สำคัญมากๆคาดการณ์ว่าจะมีสต็อกน้ำมัน ในคลังน้ำมันของทางสหรัฐเท่าไหร่นะครับผม ยิ่งตัวเลขนี้น้อยเท่าไหร่เนี่ยยิ่งส่งผลให้ราคาน้ำมันมีโอกาสปรับตัวขึ้นแต่ถ้าตัวเลขนี้มากหรือแปลว่าน้ำมันอยู่เต็มคลังเนี่ยก็จะส่งผลให้สามารถเดาๆได้นะมีน้ำมันเยอะเกินไม่สามารถใช้ได้ทันราคาน้ำมันก็อาจจะตกลงมาได้นะครับนี่ก็จะเป็นข่าว3ข่าวตัวเลขที่เขาติดตามบอกในวันนี้นะครับ ก็มีตัวหนึ่งก็ preliminary GDP นะครับผมประกาศตัวเลข GDP สีแดงเลยก็จะเป็นการคาดการณ์นะครับว่าไตรมาสนี้ จะมีการกรองคร่าวๆเป็น prelim นะครับผมว่าจะมี GDP ไตรมาสนี้เท่าไหร่นะครับผมโอเคนะครับข่าวที่อยู่ในตารางจะมีประมาณนี้นะครับ ทีนี้มันมีบทความหนึ่งที่ผมอ่านมาแล้วผมอยากมาแชร์ให้กับเพื่อนๆนะครับผมคือเรื่องของคือผมคิดว่าถ้าใครที่อยู่ในวงการลงทุนเนี่ยช่วงนี้เราอาจจะเห็นได้ว่ามี ถึงแม้ว่าเศรษฐกิจในอนาคตเนี่ยจะดูย่ำแย่ขนาดไหนก็แล้วแต่นะจะโควิดจะโรงแรมปิดหรือจะการห้ามบินระหว่างประเทศอยู่ชั่วคราวเนี่ยนะครับ แต่ตลาดหุ้นมันก็ยังขึ้นอยู่ซึ่งหลายคนที่เทรดหรือหลายคนที่ลงทุนอยู่เนี่ยก็อาจจะมีคำถามคาใจนะครับว่าเฮ้ยแล้วทำไมล่ะทำไมพื้นฐานก็แย่ทำไมหุ้นถึงขึ้น ผมได้ไปอ่านบทความหนึ่งซึ่ง ต้องบอกว่ามันยังไม่ใช่ข้อเท็จจริง 100% นะแต่เป็นความคิดเห็นแบบหนึ่งแล้วกันครับเรียกว่ามาแชร์ข่าวกันแล้วกันนะว่าถึงแม้ว่าพื้นฐานจะแย่นะครับผมแต่สิ่งที่ผลักดันให้ตลาดหุ้นมันขึ้นไปได้เนี่ยมี2อย่างหลักๆอย่างแรกคือผลตอบแทนในตลาดตราสารหนี้มันติดลบ แปลว่ากองทุนต่างๆที่เคยลงทุนในตราสารหนี้แล้วอ้างว่าความเสี่ยงต่ำเนี่ยครับผมเขาเริ่มที่จะเจอผลตอบแทนติดลบแล้วถ้าเขายังลงทุนด้วยวิธีการเดิมอยู่ เงินลงทุนมันจะไม่เพิ่มขึ้นแต่เงินลงทุนมันจะลดลงดังนั้นเขาจะต้องหาที่พักเงินใหม่ครับผมขึ้นอยู่กับทางเลือกของเขานะว่าเขาจะเลือกทางเสี่ยงต่ำเหมือนเดิมแต่ว่าไม่ได้ผลตอบแทนหรือว่าจะค่อยๆเพิ่มความเสี่ยงมากขึ้นแต่ก็ต้องไปลุ้นดูนะว่าจะได้ผลตอบแทนหรือจะเสียผลตอบแทนไปแทนนะครับผมสิ่งนี้นี่แหละจะเป็นสิ่งที่ทำให้ เริ่มมีการโยกย้ายเงินของกองทุนนะครับเท่าที่ผมอ่านมาเนี่ย pension fund หรือกองทุนประกันสังคมกองทุนสำรองเลี้ยงชีพเนี่ย จะเป็นคนที่มีเม็ดเงินเยอะเท่าที่ผมเคยจำได้ก็คือมี fund manager หลายท่านนะครับในตำนานหลายคนนะครับที่ดูแลกองทุนประมาณนี้อยู่มีวงเงินเยอะมาก แล้วการที่ดอกเบี้ยลงต่ำแล้วมันไม่ได้ผลตอบแทนครับผมแต่ว่าแรงงานในระบบเศรษฐกิจเนี่ย อายุเพิ่มขึ้นทุกปีทุกปีแปลว่าคนแก่จะเพิ่มขึ้นแต่ผลตอบแทนลดลงครับผมกองทุนนี้มันอยู่นิ่งๆไม่ได้ครับเขาต้องพยายามทำไงก็ได้เพื่อรักษาเสถียรภาพของกองทุนตัวเองเอาไว้ดังนั้นเขาอาจจะต้องไปลองมองความเสี่ยงที่เพิ่มขึ้นนะครับอย่างที่สองก็จะเป็นเรื่องของว่า ตอนนี้ถ้าเราได้ติดตามข่าวทั้งหมดจริงๆเราจะเห็นว่าไม่ว่าจะประเทศไหนๆนะครับผมจะทางยูโรโซนสหรัฐอเมริกาญี่ปุ่นออสเตรเลียนิวซีแลนด์มีข่าวว่าเขาจะออกมากระตุ้นเศรษฐกิจแบบยิงเต็มพิกัดอ่ะคือยิงได้เรื่อยๆเลยมาเลยพี่มาเศรษฐกิจจะวิกฤตไงมีเงินอัดอ่ะมีเงินสู้ซึ่ง การที่เขาสู้แบบนี้ครับผมมันก็ยังต้องใช้วงเงินต้องใช้เม็ดเงินต้องมีการกู้เงินเพิ่มขึ้นดังนั้นการที่เขาอัดมาแบบนี้ เงินมันก็ไม่รู้จะไปไหนอ่ะคือธรรมดาเงินมันต้องการผลตอบแทนอยู่แล้วแล้วเงินที่อัดเข้ามาเพิ่มเนี่ยมันก็ยังต้องการผลตอบแทนอยู่ครับมันทำให้เงินมันต้องไหลไปหาสินทรัพย์ใดสินทรัพย์หนึ่งซึ่งก็คาดการณ์กันว่าอาจจะเป็นดัชนีหุ้นหรือหุ้นที่มีความเสี่ยงต่ำๆนะครับผมนะฮะก็จะเป็นประมาณนี้นะนี่เป็นทั้งหมดทั้งมวลที่ผมอ่านมารอบนี้เนี่ยต้องบอกอีกรอบหนึ่งว่าเป็นความคิดเห็นนะครับไม่ได้เป็นแฟกต์ไม่ได้เป็นข้อเท็จจริงนะอยากจะมาแชร์ให้เราเห็นกันเฉยๆว่า ในช่วงเวลานี้สิ่งที่จะเกิดขึ้นหลังจากนี้ครับผมหรือเรื่องตัวของดอกเบี้ยติดลบเนี่ยอาจจะทำให้ตลาดมีความผันผวนมากยิ่งขึ้นทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับผมถึงเราจะบอกว่าตลาดมีความผันผวนเนี่ยตลาดหุ้น แป๊บหนึ่งนะครับ นี่ โอเคครับผมกลับมาแล้ว <coughs> ก็ต้องบอกว่าผลกระทบของดอกเบี้ยติดลบเนี่ย ในทางตลาดหุ้นเนี่ยเราสามารถคาดการณ์ได้แต่นักวิเคราะห์ครับผมเขายังไม่สามารถหาความสัมพันธ์ได้นะว่าแล้วมันจะกระทบกับคู่เงิน Forex ยังไงอย่างน้อยที่สุดนะครับผมถ้าเราเป็นเทรดเดอร์ทองคำนะการที่ดอกเบี้ยติดลบเนี่ยสามารถไปทำให้ราคาทองคำเนี่ยมีความผันผวนเพิ่มมากขึ้นได้นะครับก็ต้องติดตามข่าวนี้ไปเรื่อยๆนะจริงๆตรงนี้เป็นข่าวข้อเท็จจริงซึ่งค่อนข้างหาอ่านได้ยากนะครับต้องลองใช้ความรู้ทางเศรษฐศาสตร์เพิ่มเติมนิดหน่อยถ้าจะให้อธิบายเรื่องของการดอกเบี้ยติดลบง่ายๆนะครับ แป๊บนึงนะครับอันนี้ผมจะอธิบายไปถ้ามันผิดเดี๋ยวตัดต่อออกให้ด้วยนะครับ <laughs> โอเคครับ ในปกติครับผมถ้าเรามีการลงทุนในตลาดตราสารหนี้ครับผมวิธีการของเขาคือเราจะจ่ายเงินที่ยังไม่ได้รวมดอกเบี้ยเข้าไปก่อนสมมติเราซื้อตราสารหนี้หน้าตั๋วเนี่ยราคา 100,000 บาทดอกเบี้ย 5% ตอนที่เราจ่ายจริงตอนแรกครับเราจะจ่ายแค่ 95,000 บาทหรือก็คือส่วนต่าง 5% ที่เราควรจะได้นั่นแหละเสร็จแล้วพอมันครบงวดบัญชีเสร็จปุ๊บว่าโอเคหุ้นกู้ครบอายุแล้วพันธบัตรครบอายุแล้วเขาก็จะจ่ายเงินเราคืนมา100,000ก็คือได้ 50,000 กับ 5,000 กลับมานะครับผม วิธีการมันจะเป็นแบบนี้แต่ทีนี้พอเป็นดอกเบี้ยติดลบครับ สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือ ตราสารหนี้เนี่ยราคาหน้าตั๋ว 100,000 บาทแต่ดอกเบี้ยครับมันติดลบ 1% แปลว่าถ้าเราอยากจะซื้อตราสารหนี้ชุดนี้ตอนแรกเราจะต้องจ่ายด้วยเงิน 101,000 บาทนะครับผมและเราก็ได้รับคืนตอนหมดอายุ 100,000 ซึ่งแปลว่าผลตอบแทนมันติดลบจริงๆนะ ก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับผมว่า move ของธนาคารกลางหรือของกองทุนต่างๆจะมีวิธีการเป็นยังไงต่อนะครับ ก็เรื่องราวที่ผมจะแชร์วันนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมแล้วก็จะมีข่าวทั่วๆไปก็มีแฟกต์นะครับจาก เพจ Bank of Thailand Scholarship Student นะครับว่า Boeing ก็มีการเลิกจ้างงาน 12,000 ตำแหน่งนะครับผม ก็ไม่ได้ทำให้เศรษฐกิจดีขึ้นเท่าไหร่นะถ้าเรากำลังดูอยู่ว่าเศรษฐกิจน่าจะดีขึ้นนะพูดเลยขึ้นขนาดนี้ก็ต้องมองดูความเป็นจริงด้วยนะครับว่าเศรษฐกิจก็ยังแย่อยู่นะมีการปลดคนงานมีการว่างงานเพิ่มขึ้นอยู่นะครับผม โอเคแล้วก็มีธีมข่าวที่น้องกิ๊กเล่าไปนะครับเรื่องของดราม่านะครับระหว่างสหรัฐอเมริกากับจีนนะครับ ก็เมื่อวานก็มีข่าวประท้วงของทางฮ่องกงซึ่งมีข่าวอยู่แหละแต่ มันอัปเดตเป็นไทม์ไลน์เลยซึ่งคิดว่ายังไม่ได้ต้องจำเป็นต้องรู้มากมายขนาดนั้นให้เรารู้ไว้ก็พอครับว่า ความขัดแย้งระหว่างฮ่องกงจีนและก็สหรัฐอเมริกาเนี่ยจะยังสร้างความผันผวนแล้วมีโอกาสสร้างเซอร์ไพรส์ในตลาด Forex ได้เหมือนกันนะครับ โอเคครับผมสำหรับข่าวที่ผมแชร์มาวันนี้ก็มีประมาณนี้ครับผมหลังจากนี้เดี๋ยวผมจะขออนุญาตไปแชร์หน้ากราฟนะครับ